เรามาดูฝั่งของแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะคะเมื่อคืนมีแข่งขันกันหลายคู่เลย
ครับ อืม
มาดูทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนดีกว่า
ครับ
อันนี้ก็เจอทีมอ่อนกว่า
สโลวานบาติสลาวาโอ้โห
โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณให้
ชนะ
บาติสลาวาค่ะ
บาติสลาวา
ก็ได้ชัยชนะไปแบบ สี่ศูนย์ เลยนะ
ขอวิจารณ์แชมเปี้ยนลีกได้ไหม
ทำไมคะ
นั่งดูแล้วแบบ ผมถ้าผมเป็นคนแบบโหวตได้นะ ผมจะโหวตให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
อืม
มันบอลมันห่างชั้นกันมาก ดอร์ทมุนด์ถล่ม คือเซลติกตอนเนี้ยสภาพทีมก็ไม่เหลือนะไอะอย่างแมนซิตี้เจอบาติสลาวาแบบเนี้ย
อ่า อืม
เออบาร์เซโลนาก็ไล่ถล่มแบบ
ใช่ คือมันกลายเป็นว่าพอทีมห่าง
บอลห่างมากอ่ะ
ห่างชั้นกันเยอะอะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ
อืม
จะพูดว่า คืออะเอางี้เอาอาจจะต้องรอ เราอาจจะต้องรอนิดนึงแล้วกัน รอหมายถึงว่า
ต้องผ่านนัดสามนัดสี่มันถึงจะสูสีอ่ะดูทรงแล้วนะครับ
เอ่อ อืม ใช่
ก็แมนซิตี้นะครับ ชนะบาติสลาวาไป สี่ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
มีการ rotation เล็กน้อยก็คืออย่างโกเนี่ยเขาใช้ออเตก้าเลย
อืม ใช่
นะครับแต่ว่านอกนั้นเนี่ยอิลคายกูโนกันเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ลงเหมือนเดิมนะครับ
อืม
แล้วก็กูโนกันเมื่อวานเพิ่งพูดไปว่าโดนวิจารณ์ยิงเลยนะครับ เช่นเดียวกับฟิลโฟเดนด้วยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ซัดเช่นเดียวกับเจมส์แม็กอาร์ตี้นะครับ
โอ้
ก็เลยทำให้ซิตี้ชนะเก็บเพิ่มไปเป็น สี่ คะแนนจาก สอง เกมล่าสุดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
คือเวลาเอาจริงเอาเวลาแบบถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนมันก็มีนะในกลุ่มมันจะมีทีมอ่อนอยู่ทีมสองทีมบางทีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เรารู้สึกมันเจอกันบางทีมันมีหลายเกมเพิ่มไง
ใช่ครับ คืออันนี้มันมันกระจายครับ ทีมเล็กๆ
ใช่
น้อยๆเนี่ยจะต้องเจอกับทีมใหญ่ แล้วก็มันก็เนี่ยโดนถล่ม
อืม
ห้าศูนย์สี่ศูนย์
ใช่
กันเยอะมากเลย
แล้วเกมอย่างเงี้ยบางทีมันเอาให้ความขลังของแชมเปี้ยนส์ลีกมันหายไปเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกเหมือนกันไหมแต่อย่างที่บอกค่ะเราอาจจะยังไม่ชินก็ได้
อือฮึ
แต่แต่เรารู้สึกเหมือนกันว่ามันห่างเกินสำหรับ
แต่อย่างแมตช์บาซ่ามั้ง
นี่อ่ะคุณคุณโออุ้ย <laughs> คุณโอโนส
โอโนโซโนเซปหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ไหม อ๋อ
บอกห่าง
ถ้าอ่านผิดขออภัย
อย่างแมตช์บาซ่าเนี่ยอันนี้เห็นชัดนะความล้มเหลวเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคนดูโล่งเลย
อืม อ่าใช่
เห็นป่ะ อันนี้มันไม่ใช่แค่แบบว่าเล่น ๆ ไปเถอะ
อืม มันเสียมันนี่เหมือนกันนะ
ขายตั๋วไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็จากชัยชนะในเกมนี้ค่ะ มาดูหลังเกมหน่อยเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเองก็บอกว่านี่ตัวเองคือ
เออยังบอยใช่
โดยสถิติกลายเป็นผู้จัดการทีมที่พาทีมใดทีมหนึ่งเอาชนะคู่แข่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยผลต่าง สี่ ลูกขึ้นไปได้มากที่สุดตลอดกาล
อื้อหือสถิติยาวเหยียด
ทำ ทำที่จำนวน สิบสาม นัด
<laughs> อ๋อ
นะคะทำลายสถิติที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยทำไว้ สิบสอง นัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
และก็ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยยังไม่แพ้ทีมใดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติดต่อกัน ยี่สิบห้า นัด
ครับ
ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด นี่เป็นสถิติที่เท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนสมัยของท่านเซอร์เหมือนกันนะที่ทำไว้ตั้งแต่กันยายน
อืม
สองพันเจ็ด ถึงพฤษภาคม สองพันเก้า ค่ะ
ครับผม
แล้วก็หลังเกมเนี่ยเป๊ปเองก็เปิดเผยนะคะ บอกว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมนะพวกเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองและพวกเราก็ทำได้สำเร็จ
อืม
กลุ่มของนักเตะชุดนี้มหัศจรรย์มากๆ พวกเรามีเกมที่ดีมีโอกาสเยอะมาก ดังนั้นเราจึงได้ สาม คะแนนแรกของรายการนี้มาครอง เป๊ปบอกต่อนะคะว่าวันนี้กุนโดกันเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ฉลาดมากนะ เล่นได้ยอดเยี่ยมมากวันนี้
ครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เอ่อ ไปพูดถึงก็คือฟิลโฟเดนว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดเนี่ยแต่ก็ทำประตูที่ยอดเยี่ยมได้แล้วก็ค่อยๆกลับมาทีละก้าว
comeback ได้ อ่า
นะในขณะที่ทางด้านของ แมตตี้ก็ขึ้นที่ได้ดีมากในพื้นที่แคบแล้วยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ไง
ครับ ซิตี้ก็สบายสบาย
คุณตั๊กบอกแต่ทีมที่ลิเวอร์พูลเจอใน UCL ไม่มีเกรด <laughs> ไม่มีเกรดแบบสบายเลยนะไม่มีเกรดหมูเลยนะ เออ
<laughs> ถือว่าโชคดี
รอบแบ่งกลุ่มมันห่างชั้นนี่คุณเต้บอกรอบแบ่งกลุ่มมันห่างชั้นมานานแล้วแต่ว่าคือคุณเต้เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงว่าในกลุ่มหนึ่งมันจะมีแค่ประมาณ
จะได้สูสี ทีมเดียว
ทีมเดียวหรืออย่างมากก็สองทีมไง
ครับ
ที่ใช่ไหมเพราะมันแบบ มันก็ยังแบบเออเอาวะอ่ะนัดนี้นัดนี้ save ตัวได้นัดนี้เก็บคะแนนแต่นี่มันกลายเป็นแบบ
ทุกทีมมีแปดเกมไงซึ่งไอ้แปดเกมนั้นเนี่ย
เออมันเยอะอ่ะ ใช่
ทีมใหญ่อย่างเงี้ยสามแมตช์แรกนี่คือหมูอ่ะเนี่ยได้เปลี่ยนโกเอาง่ายๆโกสำรองลงอ่ะเอเดอร์ซอน
อืม <laughs> นะ
เป็นไปพักอ่ะ
ใช่
นะครับอ่ะทีนี้มีบิ๊กแมตช์คู่หนึ่งครับเมื่อคืนใหญ่ที่สุดไม่ใช่สตุตการ์ด
นะคะ ใช่แล้ว
กับซาลาเวปรากนะเกือบตายสตุตการ์ดเป็นอาร์เซนอลกับเปเชครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งผมเคยพูดเอาไว้ว่ามันมีคำพูดของ
<laughs> ค่ะ
เอลิเก้กับลุยคัมโปสบอร์ดบริหารเขาบอกอุ้ยตอนนี้เปเชนี่ บรรยากาศการซ้อมนี่คือยอดเยี่ยมมากตั้งแต่ไม่มีเอ็มบัปเป้นะครับ
อืม <laughs> เออใช่
ผมเคยพูดว่าถ้า
กลายเป็นประธานเป้บอกอ้าวเกี่ยวอะไร
ถ้าเล่นลีกเอิงเนี่ย feeling นั้นอาจจะมีแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากคุณเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
แล้ววันนั้นคุณเจาะคู่แข่งไม่ได้คุณก็อาจจะมองอีกอย่าง
อ่าใช่
เมื่อคืนนี้เจอแล้วครับเขาแพ้อาร์เซนอลแบบ เรียกได้ว่าถ้าไม่นับลูกชนเสานะอาร์เซนอลดีกว่าเยอะ มาถึงปุ๊บนี่ก็คือกดใจเปเช อาร์เตต้าเก่งมากนะครับประสบการณ์เขาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขี้ยวขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเล่นบอลแบบไม่บุกจนเกินตัวนะครับ
อืม อืม
ปืนปีแบบปืนใหญ่ปีนี้บอกเลยว่า โอ้โหโตขึ้นเยอะเป็นนักเตะ senior
น่าลุ้นนะ
น่าลุ้นครับแค่แค่นักฟุตบอลผมมองว่า
<laughs>
ควรจะเก่งกว่านี้โอเคเก่งแล้วนะแต่ถ้าหาอาร์เตต้ามีพวก world class เพิ่มสักตัวสองตัวเนี่ยนะเนี่ยลูกตั้งตรงตั้งเตะนี่คือเขาดีมากนะครับไคฮาแวร์ตหม่งเข้าไปก่อนนะครับแล้วฟรีคิก
อืม
แล้วผมว่านะครับจุดเนี้ยนะครับทีมอังกฤษเนี่ยเน้นมากนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเอง
ค่ะ
อาร์เซนอลเองเนี่ย ลูกฟรีคิกคือสามารถทำคู่แข่งต่างประเทศได้บ่อยมาก
พวก เอาจริงๆไม่ใช่แค่ฟรีคิกนะเหมือนเขาเน้นเรื่อง
เตะมุม
set piece กันมากขึ้นน่ะ
ใช่ทุกลูกเลยฮะ และเนี่ยครับก็ได้ประตูที่สองนะครับเป็นบูคาโยซาก้ากึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปแล้วก็เข้านะครับ
ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเปเชก็คือตอบโต้ได้นะครับบาโคล่า แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีเดเมเล่ที่
อืม
แบนไปเองใช่ไหม
ใช่
หลังจากนั้น
ก็คือเหมือนมีเรื่อง <laughs> ไม่รู้มีเขาไม่ได้บอกนะว่ามีเรื่องอะไรกันแต่บอกว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของนักเตะใช่ก็เลยเหมือนไม่ได้ลงนะคะ
มีปากเสียงกัน ใช่ครับก็
มาดูหลังจบเกม
ชนะไป สองศูนย์
ใช่ มาดูหลังจบเกมกันหน่อยค่ะ
ครับ
หลังจบเกมเนี่ยทางด้านของอาร์เตต้าเองก็หูพอใจกับผลงานนะคะ บอกว่ามีความสุขมากกับผลงานของทีมนะ เราเจอผู้แข่งที่มี character เฉพาะตัวแล้วก็ยากต่อการรับมือ
อืม
ในครึ่งแรกเนี่ยคุมเกมกันได้ดีมากๆ แล้วก็สร้างโอกาสได้หลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปนะ เราเจองานหนักมากกว่าที่ควรจะเป็นเกมในระดับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันก็ยากเสมอนะคะ แต่ส่วนตัวคิดว่าพวกเรารับมือได้ดีมากๆ แล้วก็ชมไคฮาแวร์ตที่เกมนี้เป็น
อืม
Man of the Match นะ บอกเหลือเชื่อมาก เล่นฟุตบอลด้วยมันสมองแล้วก็หาพื้นที่หาจังหวะได้ดี ทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นได้อย่างแบบเข้าขากันอ่ะเล่นได้สบายขึ้นอ่ะนะก็สุดยอดปีนี้บอกเลยว่า ทีมของอาร์เตต้าน่าสนใจ แนวทางการคุมทีมอ่ะเขาดูเป็นคนที่นักเตะน่าจะแบบเคารพเชื่อถืออยู่แล้วด้วยวะ
ด้วยความที่พวกเนี้ย
โดยสไตล์อ่ะ
ดาวรุ่งเอาอยู่ง่ายแต่ว่าเมื่อกี้ภาพจับมาอันเนี้ยผมว่าแฟนอาร์เซนอลก็ต้องไปดูก็คือคาราเฟลลี่เล่นแบ็กซ้ายช้ามากเจอฮาคิมี่เผาเละ
อืม อืม อ่า ค่ะ อุ๊ย อันนี้เป็นปัญหาเราเรายังเราไม่ได้แบบ bias นะแต่รู้สึกว่านักเตะอิตาลีอ่ะ เวลามาอยู่ในลีกอังกฤษอ่ะ
ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวครับ
มัน ใช้เวลาปรับตัวเหมือนกันไม่ใช่บอกว่าไม่ดีนะแต่ใช้เวลาในการปรับตัว
อ่ะเหมือนจอร์จินโญ่ ใช่ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่า ถ้าเล่นเซนเตอร์เขาคงไม่แย่ขนาดนี้อันนี้เราเล่นแบ็กซ้ายไงซึ่งก็โอ้โหเจอฮาคิมี่อ่ะอ่า
อืม อ่าใช่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ นะคะเอามาดูอีกทีมนึงดีกว่าทีมนี้โหดมากทางด้านของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะถล่มเซลติกไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง
โห
โอ้โห
เซลติกแบบ
โอ้โห
ไหว้เลยนะพูดจริงๆนะ เล่นหน้าประตูแล้วพลาดอ่ะผมนึกว่าดูแมนยูบาร์นสลีย์วันนั้นอ่ะ
อืม เอ้า
คือบาร์นสลีย์มันพลาดเองแบบ
เออ
ต่อๆแล้วก็เสียเมื่อคืนนี้อเดยมี่เทพจริงนะครับยิงเท้าซ้ายสามลูกนะครับแต่ว่ากาสโกเซลติกของแบรนแดน โรเจอร์ครับนักฟุตบอลมีเก่งน้อยมากชนิดที่แบบเฮ้ยมันมีแค่นักเตะญี่ปุ่นคนเดียวที่เก่งแล้วนอกนั้นทำไมมันหมูอย่างเงี้ยในใจคิดนะ
อืม เออเซลติกเหมือนหลังๆ drop ไปเยอะเลยนะ
โอ้ย ขนาดแคสเปอร์ชไมเคิลฮะ
คือ
ผู้รักษาประตูอดีตเลสเตอร์เขาเป็นโกให้เซลติกอ่ะกล้องจับไปคุณพ่อปีเตอร์แบบ
อืมอืม
โหลูกโดนเจ็ดลูกอ่ะ
อืม
แพ้ เจ็ดหนึ่งอ่ะ โอ้โหเละเทะกีฬาซี่
โห ยูริ